กิจประเสริฐสวัสดีค่ะ ช่วงนี้การระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ มีผู้ติดเชื้อรายวันค่อนข้างสูงนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่ต้องการใช้รถนะคะ ที่จำเป็นที่จะต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์ ทางร้านกิจประเสริฐยนต์เราก็มีบริการทำสัญญานอกสถานที่นะคะ พร้อมกันนั้นก็มีการส่งรถให้ด้วยนะคะ ถึงที่บ้านเลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้รถนะคะ เพียงลูกค้าเตรียมเอกสารบัตรประชาชนตัวจริง พร้อมกับเอกสารการรับเงินเดือนนะคะ ถ้าเป็นวิกก็สองใบล่าสุด ถ้าเป็นเดือนก็หนึ่งใบล่าสุดนะคะ ในส่วนของอาชีพอิสระนะคะ ก็คือลูกค้าค้าขายนะคะ ก็สามารถ ซื้อรถจักรยานยนต์ได้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาที่ร้านนะคะ เพียงแต่ว่าต้องใช้คนค้ำคนหนึ่งนะคะ ในส่วนนี้ช่วงนี้นะคะ เราไม่ต้องรอจนถึงวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ทางกิจประเสริฐยนต์เราก็มีโปรโมชั่นนะคะ ช่วย สามพัน ถึง หนึ่ง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ รถเงินสดในส่วนในส่วนของลูกค้าที่ซื้อรถเงินผ่อนนะคะ ทางร้านเรามีโปรโมชั่นจนตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ มูลค่า สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท กรณีที่ลูกค้าซื้อรถเงินผ่อนนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่ซื้อเงินสดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ โดยติดต่อเข้ามาหาที่ร้านทางเพจกิจประเสริฐยนต์หรือโทรเข้ามาหรือว่าแอดผ่านไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า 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 แปด นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกนะคะ อาจจะทิ้งเบอร์เอาไว้นะคะ แล้วทางกิจประเสริฐยนต์เราก็จะติดต่อกลับไปหาลูกค้า แล้วก็นอกจากนั้นแล้ว ลูกค้าที่ซื้อรถกับทางกิจประเสริฐเรานี้ เรายังมีทีมช่างคอยบริการให้คำแนะนำหลังการขาย นอกจากนั้นแล้วเรายังมีอะไหล่แท้นะคะ มีบริการต่อภาษีพรบโอนทะเบียนนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆอีกมากมายนะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงรถ คิดถึงเรา คิดถึงกิจประเสริฐนะคะ สวัสดีค่ะ